จบแล้วครับไอ้ มีไส้ครับมีไส้
โอ้ย
เรียบร้อยครับ
อย่างไรจึงงูงู
งู
งูเนาะ มันงูป่ะ
แม่ครับ
ไม่เอาวะ
งูยังอ่ะ ไปไปอย่ามา
ครับผม งูครับงูงูงู
มูกล้าสิเลยนะ
งูครับไปแล้วไปครับ นะครับ มาต่อต่อแล้วแต่ครับ
เดี๋ยวยังบ่รอน
ทางไผ่ทางมัน
เข้าไปทางมันจะมาเด้อที่เบ็ดอยู่
ครับ ครับผม พบกับ หนองแวงลูกอีสานครับผมวันนี้มาซิดเบ็ดชิวๆบนเถียงนาน้อย
เงียบเงียบ
เถียงนาก็เป็นตะง่วมครับ
ซิดเบ็ดชิวๆครับ
ที่งูที่บ่กินเบ็ดเขาเด้อ
โอ้ปออันกินรถ
กินเจ้าเป็นคนออกนะ
อืม
เอามันมีเพชรดิ
ไอ้ทิวทิวตอดแล้ว เอาแลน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 
พอแล้วยากดอกบักเตอร์อยู่
แลนแล้วแลนแล้ว
นะครับ
ตัดอยู่ตัดอยู่
โอ้ถอยก็เข้าป่าเข้าโรงไปครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ใส่โลครับใส่โล
มามามาเดี๋ยวไปเด้อไปเลี้ยง
น้ำขาดจังบางครับ
มามามาเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงอย่าเพิ่งปล่อย
ออกเตอร์เตอร์เตอร์ออกเตอร์
อย่าปล่อยเด้อ อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยอย่าปล่อยครับอย่าปล่อยครับ
น้ำขาดจังบางครับ
อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยนะครับ
ว่าเป็นป่าอย่างเลน
เอามาเอามาเอามาให้ผมครับเอามาให้ผมครับ
นี่ครับ
เอามาให้ผม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเฝ้าครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าครับ
นี่ครับ
หนึ่งแต้มครับมื้อนี้
เอาสอน
โอเค
เอาไปใส่
หัว
นี่ครับ
เต้ยเต้ยจะไปใกล้งูมันไปแล้วเตี๋ย
หนึ่งแต้มครับ
งูไปแล้วสิ ไปหน่อยทิว
ไปรถ
ไปแล้ว งูไปแล้ว
ปลาขาวดีนะ ไปใส่เต้ย
หนึ่งแต้มครับ
งูไปแล้วมันไปแล้ว
เบ็ดก็เกาะดีเถอะวะ
มามามา
เริ่มเริ่ม
อย่าไปเลย
ซูมเข้าไปครับ
ตัดแล้วตัดแล้ว
จบแล้วครับไอ้ มีไส้ครับมีไส้ครับมีไส้ครับ
ที่หลุดบนละ
มีไส้ครับมีไส้ครับ เอ้ยขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
เอาเอามาแล้วก็
เอ้ย
ไปไปตัว
ทีเด็ดครับทีเด็ด
คันที่ตกน้ำมาทางพุ่นน่ะ ใส่นี่ไว้เนาะ
ทีเด็ดครับใส่เลยครับ ถือว่าหมานครับถือว่าหมาน เข้าปากครับ ขี้เดียนครับเนี่ยขี้กระเดียน
กดบอกว่า
มันก็จะเริ่ม
คาไว้เดียว
แข็งขึ้นแล้วได้เนี่ยไปให้เรา
ไอ้
เฮ้ย
ย
ใส่กระถางหรือไม่
ไปแก้วครับถือไปแก้ว
ว้าวอย่าใส่กระถางทำไม ไอ้นั่นนั่นนั่น
ไปแก้วครับ
นั่งรุ่นเดเบิตได้ก็ได้ดอก
เสีย
ตัวนี้มัน
ให้ปูใส่ให้เอา
อ่ะ เอา
ไม่ใช่แบบนี้
เสร็จแล้วรอบนี้อ่ะ
ตัวกองนั่นน้องเขา อยู่หุ่มนะหุ่มพอดี
โอ้ มา มันตอบ
ไอ้ได้
มีจัดครับได้มาต่อแล้วต่อแล้ว
ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
บัตเตอร์บัตเตอร์ได้ตัวเล็กเอาไอ้ต้องให้บัตเตอร์ด้วย ไอ้นอกจากสีรุ่น
เอาตอดบาทเดียวไปเลยวะ กูเหรออยู่ใต้สลาไหม
เด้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 
ไม่ก็จี
อืม
โอ้ยได้จะได้ป่าปะ
ถอยครับ
ได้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  ไม่ไม่ปลอด เลย
สีฟ้าครับถอยสีฟ้า
ตอนแล้วตอนแล้วแลนวะแลนวะ
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาดิ
ซาวะ ซาพูดเหรอช่า เบียดหลุดดีวะ
ไปทั้งเบ็ดครับผม ดวงเบ็ดไปแล้ว
กันกันกัน
เปลี่ยนกันกันครับอยากครับผมไปฮอดดวงแล้วเอาเมืองลง
เปล่าเปล่าไปฮอดตะกัววะ เอาถอยกันสิไปน้ำที่บันน่ะ
ไปฮอดดวงครับ โอ้นั่นถือป่าเลยดิ
ปลาบัตเตอร์ยังก็เข้าเลย
นี่ก็ ไปอาดลาดเลย ดวง ดวงเบ็ด เหลียดต้นท้าย จะเปลี่ยนคันครับ
ถ้ามึงเขาได้เด่น
มาครับ เปลี่ยนคันมาแล้ว เปลี่ยนคันมาแล้วครับอักเซ
สวัสดีครับผมเจ๊ สวัสดีครับด้วยไหมครับ
ครับ พัตเตอร์น้อยครับกับพี่ซันโตสครับวันนี้ครับ
ตัดแล้ววะ
ปลาทอดเดีย
มาครับผมเริ่มไหมครับ
ถอยข่าวดิ
มาครับ นะครับ เปลี่ยนทางก่อน มาขึ้นไปครับ
ฮะโอ้
โอ้ ลักถือครับลักถือ
ตื้อ
ลักถือครับลักถือ
มันจะแนวนี้วะเฮาแม่
ลักถือครับผม เดี๋ยวขึ้นมาครับ
หลุดแล้วเด้อหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วครับหลุดแล้วโอ้
พอดีเราเฮาก็ไปเขา
ถึกตัวเท่านิ้วมือเลยลักถึก สมพอมันนิ่ง อือหือ
แลนวะแลนวะ
ถอยเสร็จวะ
เนี่ยเขาข้างแล่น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 นี่
อืมเสร็จครับเสร็จครับ สุมไปฮอดบทัน
ต้องลุกอ่ะ
สุมไปฮอดบทันครับ
บอกเขาสิบ่ได้ปลาเขาบ่ลุกอ่ะ
สุมไปฮอดบทันครับ
อุ้ยจิ้วสิเอาขึ้นเลยวะ
ดึงขันเข้ามาแล้วก็เอาสาย
อุปสรรคเยอะจริงๆ
มาครับมาครับ แต้มที่สองหลุดหลุดซะนอหลุดซะนอ
เออ
มา อุปสรรคเยอะจริงๆ
อู้เขาเลิกแท้ ตัวนี้ไหม
สวย ครับโชว์ปากกันเนาะ เอาโชว์ปากมาโชว์ ใส่หยับทองไปมันจ้อแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาทิตย์ได้ป่ะ
นี่ อีกหนึ่งแต้ม
เขาบอกเลิกเลย เขาบอกเลิกเลยจิว
ครับผมปลดปากมัน
เจ้ายืม
มาครับ
ยืมไทยเดียวไหนเดียววันนี้
นี่ครับ ใส่สามนิ้วครับ ต้น
แต้มที่สองจ้ะ
แต้มที่สองครับ มืดครับแสงหน่อย นะครับ เดี๋ยวย่ำตาก่อน
ชมนาแล้วไปปิดคลิปกัน
ครับมันนี่แก
สองตัว
สองตัวครับ ได้ตัวน้อยกับปล่อยไป ครับผม
มือน้อยเฮ็ดอย่างไรมือมือไม่
นี่ได้สองตัว
คลิปหน้าเฮ็ดอย่าง
เดี๋ยวคลิปหน้าวันได้คิดออก สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ครับกดติดตามด้วยครับกดแชร์ครับผมกับ พวกผมนะครับ
ช่องไหมครับ
ช่องไหม ลงไลค์คลิปแล้วล่ะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ กับพวกเขา ช่อง
หนองแวง
หนองแวงลูกอีสานครับ ครับผม สุดยอดครับ